โค้ชก่อนเลยพี่ วันนี้เป็นโค้ชก่อนใช่ไหม
ในโอกาสนี้เรา ให้ สงบนิ่งสักหนึ่งนาทีเพื่อรำลึกถึง ทหารที่เสียชีวิตใน สงครามนี่แหละที่กัมพูชานะครับหนึ่งนาทีครับ ครับวันนี้คู่แรกนะครับ อาวุโสห้าสิบแปดบวก
ป๋าคิดมาที่ป๋า ป๋าสดไหม ป๋าสด อันนี้ป๋าเปียบไหม เออป๋าเปียบลืมชื่อ พ่อค่อยๆค่อยๆนึกเอาเอา ป๋า หมอ ป๋าเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสลูกนี้มาที่ป๋า โพดแม่ป๋าทอนไปไม่ทัน ยังมีป๋าแดงป๋าเติมป๋า ป๋า โอ้สนามวันนี้ แหมมีอาจจะมีสายฝนมานิดหน่อยแต่สนาม สบายครับ วันนี้สนามนุ่มเลย อากาศก็ไม่ร้อนด้วย เอาครับป๋าเอิงตัดเข้าในลูกนี้ป๋าตามแย่งบอลได้เอาได้ฟาวครับ กันหมื่นปี ดีป๋าสิงห์ กัปตันทีม อ่าลูกนี้ป๋าเอิงแย่ง ป๋าถึงลูกนี้ เปิดมา ป๋าทอนตัดเข้าในลูกนี้เลื่อนไปถึงป๋า ลูกนี้ ป๋าเบอร์เจ็ดชื่อ
No.
อ้าวลูกนี้ไม่ผ่านป๋าบี้ ตัวเบอร์เจ็ด อันนี้ป๋าอะไรครับเนี่ย ป๋าสามสิบหก
เข้า เข้า เข้า
ลูกนี้ไปถึงป๋าโด่ง
ไม่เข้า วิ่งไม่ทัน
เขาอยู่บ้านใดเลยเนี่ย เอาแล้วครับป๋าอึ่งอีกรอบนึง ไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้โดนแซะป๋า อะไรเนาะ ป๋าป๋าบอพิษอ่า ลูกนี้ป๋าหมอ อืม อย่างป๋าหมอคือหลังมาที่ป๋า ป๋าอะไรนะลืมเบอร์สี่
ป๋าหำ
ป๋าเอิง ยังหาเพื่อนจะส่ง ยังถึงบอลอาลงนี้สั้นไปหรือเปล่าป๋าคิดตัดบอลมาที่ป๋าสิงห์ ป๋าสิงห์หามองหาเพื่อนหาจังหวะส่งเปิดไปที่ ป๋าคิดแทงมาหมายเลขสามที่เก้าป๋าอะไรเอ่ย ผู้พันเจี๊ยบ
ไม่ผ่าน
ป๋าเจี๊ยบลูกนี้โอ้ยตัดบอลได้สวยครับอ่า ป๋าป๋าแดง ป๋าแดง อ่าครับ ตามกติกาเปลี่ยน มีการคุณเมธออกมาแล้วติ ป๋าเมธอาลงนี้สีขาวป๋าสิงห์ รวมเพื่อนร้อยเอ็ด ในวัย ห้าสิบแปดอัพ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  ป๋าเปลี่ยนบอพิษนะครับป๋าบอพิษ เปลี่ยน สิบแปดสิบเก้าป๋าอย่างก่อนลืม ป๋าอย่างก่อน เฮ้ยพี่ทุยป๋าอย่างสิบเก้านี่ไหม พี่พอจะป๋าครับป๋ามนลงใหม่ๆครับ ปีกซ้ายลงมาใหม่เจลบรรจรวดลูกนี้เลยไปถึงผู้รักษาประตู